มิ้นต์นวินดา นักแสดงสาวสวยที่กล้าเม้นเบลล่าราณีหลังเจอกระแสดราม่าจากกรณีดราม่าใหม่ดาวิกา มากกี้ มิวและมิ้นแก๊งนางเอกสี่มอม้าเมาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและโดนโยงไปถึงนางเอกสาวเบลล่าราณีจนเกิดดราม่าลุกลามใหญ่โตแฟนคลับของแต่ละฝ่ายเกิดความไม่พอใจพากันไปขุดกันไปกันมาชนิดที่เรียกว่าไม่จบกันง่ายๆแน่ๆและแม้ว่าตอนนี้กระแสจะตีกลับไปทางด้านสาวนางเอกเบลล่าราณีก็ยังคงลอยตัวเหนือดราม่าออกมาโพสต์รูปทำงานแบบรัวๆยิ่งได้ใจชาวเน็ตกันไปแบบเต็มๆแต่งานนี้ต้องบอกเลยว่ามีนักแสดงสาวเพียงคนเดียวที่กล้าคอมเมนต์เบลล่าราณีท่ามกลางกระแสดราม่าซึ่งสาวสวยคนนั้นคือมิ้นต์นวินดาซึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์เบลล่าราณีกลางอินสตาแกรมไว้ว่าสวยค่ะพี่เบลซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าได้ใจแฟนคลับเบลล่าไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียว